บ่วินติ ถนนเดียวกันตามไปตามมาไปเบิ่งว่า เมื่อสามสิบกว่าปีสี่สิบกว่าปีก่อนมันเป็นป่ามันสำปะหลัง บัดนี้มันกลายเป็นเมืองเป็นกรุงเทพแล้วโอ้โยมเอ้ย บ่จบง่ายดอกกันที่เว้าที่อีกสองชั่วโมงก็บ่จบเอาแค่นี้ล่ะพอให้ฮู้ว่า พวกเฮาเป็นเป็นคนบ่หยุดอยู่นิ่ง เมื่อบ่หยุดอยู่นิ่งแล้วเฮาก็อยู่ไปอยู่มาจนกระทั่งว่า ตั้งรกรากได้ดีแล้ว เมื่อวานฟังเทศน์เนาะ ว่ามาแต่ไสล่ะล่ะ มาแต่อันเวียงพุ่นล่ะว่าซั่นว่า เวียงใดล่ะอืม เวียงเนี่ยเราสารคามเวียงหยังล่ะเนี่ย ฮะบ้านเก่ามั้ง <laughs> อำเภอหยังก่อน อำเภอหยังก่อนตอนนักเทศน์อยู่อำเภอหยังก่อน
อยู่หยังล่ะ
บรบือ
บ่ละ บ้านเก่าแม่
เอออยู่เวียงบรบือเสียงดีเนาะ เสียงเพิ่น เสียงนางเอกนางเอกนะ เออ เก่งเยอะก็เลยว่าโอ้เรามาไหว้ก่อนที่กลับแล้วคือเสียงดีเนาะขอบคุณครับประธานว่า บอก <laughs> เออเรา รักษาสมณสารูปของเราดีอยู่เคียมอยู่ดอก ลงจากธรรมะก็เคียมอยู่ อ่านั่นเป็นส่วนหนึ่งที่ ที่เกิดมาเป็นงานในมื้อนี้ งานในมื้อนี้เป็นงานเสียเด้ เสียบุญมี เสียเจ๊กเสียเล็กเสียปูดเสียหยังอีกเสียบอยติ
เสียบ่อย
เสียบอย <laughs> เอารถตู้บักอย่างงามไปรับหลวงพ่อก็เลยว่าดีใจว่าโอ้ลูกหลานลูกศิษย์ลูกหา สมณเณรรุ่นแรกตีกันหัวล้านข้างแตกม่วนว่าซั่น ตีกันหยอกกันนี่ล่ะม่วนคุ้มสุดนั้น มามังมาถึงสุดนี่เราก็คือกันได้ป่ะคนละยุคเลยป่ะ
ครับ
อ่าคนละยุคกันสมัยเสียบุญมีน่ะโอ้บ่มันธรรมดา หลายลูกหลายบทหลายก่อนก็สิเอาลูกน้องอยู่ <laughs> บ่มันธรรมดา <laughs> โอ้ นี่คือการทำงานเขาเรียกว่าศาสนบุคคล สร้างศาสนบุคคล บัดมาเห็นบัดเฮามาจัดงานเนี่ยเป็นศาสนพิธีได้บัด ศาสนพิธีที่เราทำอยู่นี้ มหาบุญมีเพิ่นบอกว่าบ่ได้นัดบ่ได้แนะกันดอกผู้ใดใดอีหยังอีหยังก็มาซอยกันผลสุดท้ายงานออกมาดี
ครับ
นะ ออกมาดี หลวงพ่อก็เลยถามว่างานใหญ่ปานนี้มีแนวงานบ่บ่เพิ่นว่า <laughs> เพราะว่า เพราะบ่มีแนวงาน สุดท้ายก็ต้องมีแนวงาน โดยเฉพาะก็คือดนตรีแห่ ดนตรีแห่ จะเรียกว่าแห่บ่พอบ่พอแล้วยังก็ต้องมามีหมอลำต่ออีกมีหมอลำบ่พอยังมีนักร้องพร้อมอีกโอ้หลายอย่างหลายอย่าง เขาเรียกว่าเต็มรูปแบบเนาะแม่นบ่ อ่ะทั้งเบิดทั้งมวลนี่ก็ได้กำลังใจได้กำลังกายจากแม่ครัว ผู้ที่ปรุงอาหารได้กำลังใจได้กำลัง เอ่อ จาก พ่อท่านยกที่เป็นเจ้าพิธีโน่นนั่นนี่เป็นที่ปรึกษาให้ แล้วก็มีกำลังใจสำหรับผู้ที่จัดสถานที่พร้อมกันเบิดทุกอย่างเบิ่งแล้วบ่มีบ่อนบกพร่องงาม
มีบุญบวชบุญบวชพระน้ำ
เป็นงานใหญ่ เออยังมาบวชพระอีก
ได้บุญหลายต่อ
โอ้ หลายอย่างอันอันบวชพระเนี่ยมันดีแนวหนึ่งเด้ บวชแล้วหลวงพ่อได้ตังค์นะแม่ อันนี้แนวที่ <laughs> ลูกได้บวช บ่ได้บวช แนวอื่นบวชใส่กองบุญเมื่อบวชใส่กองบุญแล้วมานั่งฟังเทศน์ได้บุญอีกเนี่ย ได้บุญอีก สุดท้าย เมื่อ งานผ่านไปแล้วบ่สึกก็ได้เด้อมอมเด้อ หลวงพ่อรับเด้ รับเบิดแหละลูกพ่อเนี่ยเอาเบิดเลยลูกซุ่มเนี่ยเอาเบิดเลย นะเพื่อให้ สืบต่อกันสืบนอแท่งแนวนะ นึกถึงเรื่องที่ พ่อกับแม่เพิ่นเตรียมไว้นึกถึงเรื่องที่พ่อทองดีแม่สวน เคยเล่า นึกถึงนมน้ำข้าวที่คุณพ่อคุณแม่เคยป้อน นึกถึงที่หลับที่นอนที่คุณพ่อคุณแม่เคยปู นึกถึงที่อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่เคยจัดเคยหา นึกถึงการศึกษาที่คุณพ่อคุณแม่เคยส่งเสีย นึกถึงคู่ผัวตัวเมีย ได้ลูกไผ่จะค้นก่อว่า นึกถึงคู่ผัวตัวเมียที่คุณพ่อคุณแม่สนับสนุน <laughs> นึกถึงตุนถามเหลนเสียดอกก็ต้องตอบตอบตอบในใจก็ได้ นึกถึงทุนที่ท่านให้โดยไม่คิด นึกถึงชีวิตที่ท่านให้เรามา นึกไปนึกมาคิดว่า พ่อกับแม่น่าจะอยู่กับเราตลอดไปแต่มันก็เป็นไปไปไม่ได้ เพราะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น เป็นละครฉากหนึ่งของชีวิตในแต่ละคนคนคนหนึ่งเท่ากับเรื่องหนังเรื่องหนึ่ง หลายๆคนมาผสมผสานกันก็หนังเรื่องใหญ่ หนังเรื่องใหญ่ซึ่งเป็นละครชีวิตที่จริงไม่ใช่ แต่งแต่งเอาไม่ได้ไม่ได้แต่งเอาไม่ได้แต้มเติมไม่ได้อะไรเลยชีวิตจริงที่ใช้มานี้มันคุ้มกับการ การดำเนินชีวิตคุ้มกับการอยู่ไป การดำเนินชีวิตที่อย่างนี้นั้น เป็นชีวิตที่จริงที่เป็นรูปแบบ ของแต่ละคนเป็นประวัติของแต่ละคน แต่ละท่าน จิตวิญญาณไม่รู้มาจากไหนกันบ้างแต่ มาอยู่ใน ตระกูลสัมมาทิฏฐิด้วยกัน ที่บอกว่าตระกูลสัมมาทิฏฐิเพราะว่า ภาษาสุโขทัยว่าโอยศีลโอยทาน มีศีลมีทานด้วยกัน ไม่เบื่อในการที่จะทำความดีไม่เบื่อในการที่จะทำประโยชน์ไม่เบื่อในการที่จะเลี้ยงดูพ่อดูเลี้ยงดูแม่ ใส่ว่ามึงสิมาอยู่บ้านมาเลี้ยงกูก็ได้มาอีหลีแม่นบ่ บางคนว่า <laughs> ได้มาอีหลี เออว่าได้เลี้ยงก็เลี้ยงทางวิญญาณ เพราะว่าในขณะที่ เอ่อ ระหกระเหินไปเพื่อจะมีวันนี้ได้นั้นเนี่ยทุกคนต้อง เอ่อบากบั่นทุกคนต้อง หวั่น อะไรนะสร้างฝัน เว้ายากแต่ภาษาไทยเนี่ย สร้างฝันแล้วก็ตามฝันนั้นให้เจอ แล้วก็เจอจริงๆนะ ได้ก็เจอจริงๆรู้ได้ตอนไหนรู้ได้ตอนเซอร์ไพรส์เอาข่อยให้สองหมื่นเอาข่อยให้สามหมื่นข่อยให้ห้าหมื่น มหาล้านได้จักหมื่นนะ
หมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่งอะไรว่าว่า หลายหลายคน มาเซอร์ไพรส์กันมา มา มาทำให้ทำให้ตกใจเล่นอู้มันเป็นงานได้จริงๆนะ นึกถึงเรื่องที่คุณแม่เคยเล่านึกถึงนมน้ำข้าวที่คุณแม่เคยป้อนนึกถึงที่หลับที่นอนที่คุณแม่เคยปู นึกถึงที่อยู่ที่คุณแม่เคยจัดเคยหานึกถึงการศึกษาที่คุณแม่เคยส่งเสียนึกถึงคู่ผัวตัวเมียที่คุณแม่สนับสนุน สุดท้ายนึกถึงทุนที่ท่านให้โดยไม่คิดซ้ายสุดจริงๆนึกถึงชีวิตที่ให้เรามีวันนี้นั้น เราได้เหลือยังอยู่วันนี้ยังจะต่อไปถึงหลานเหลนโหลนแนวหน้าภายหน้า จะได้มีพระสุธาได้อาศัย ชีวิตนี้จะได้มีพี่น้องชาวไทยที่อบอุ่นครอบครัวอบอุ่น เรียกว่าตระกูลตัวอย่างได้ไหมก็พอได้ เอ่อเมื่อวานนี้ฟังเทศสะท้อนสังคมก็ดีเหมือนกันนะท่านสอนเราสอนแบบถ้ามาใช้ละครสอน คนเรามักจะไม่ยอมรับกันเพราะนั้นก็ฟังดีๆแล้วจะมีคติเตือนใจให้ได้รู้ว่า แต่ฉากชีวิตของแต่ละท่านนั้นทุกคนอยากจะดีทุกคนอยากจะพ้นจากอันตรายแต่แล้ว อยู่ในสภาพแวดล้อมนี้ต้องปรับตัวเข้ากับสังคมให้ได้เอาละเป็นอันวันนี้ เราได้ ตอบบุญแทนคุณของท่านยามเป็นเราเลี้ยงกาย ยามตายเราเลี้ยงวิญญาณขอกุศลส่วนนี้จงสำเร็จแก่คุณพ่อทองดีเหาะชัยคุณแม่สวนเหาะชัยยังมีผู้ใดอีกบ่ หมดนะ อ่า หากว่าท่านวิญญาณของท่านไปสู่สถานที่ ได้รับความทุกข์ก็ขอให้บุญกุศลในไปประคับประคองให้กลับมาเป็นสุคติ แม้นว่าหากจะเกิดอีกก็ขอให้ ภพชาติที่ต่อจากนี้ไปให้เป็นมนุษย์ทุกชาติแต่จะได้สร้างบารมีได้ไวขึ้น ถ้าว่าไปเสียเวลาอยู่กับภพภูมิต่างๆมันนานมาก ถ้าไปอยู่ชั้นดาวดึงส์ก็เป็นล้านล้านปี ถ้าไปอยู่อบายภูมิก็มันหลายแสนปีซึ่งมันทุกข์ทรมาน แต่ว่าถ้าจากคนต่อคนเนี่ยมันไว โดยการให้ทานโดยการรักษาศีลโดยการเจริญภาวนา ไวขึ้นต่อการที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ต่อไปจะมาตรัสเราได้ปฏิบัติสืบกิจพระศาสนาสืบต่อไปทำให้จิตวิญญาณของเราไปสู่สถานที่ดีไวขึ้น ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมพี่น้องทุกคนทุกท่าน ซึ่งมาร่วมมาเป็นกุศลคราวนี้ จงประสบสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงทุกประการ รับประทานวิสัชนามาสมสมัยได้เวลาขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สาธุอีพอให้โยม
กำกำปั้นแน่นแน่นตีคองให้แน่อยู่ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตตวานิรุชันติเตสังโวปัสสโมสุโข รอบเดียวพอ
อ่าเก็บได้เนี่ย ครับเมื่อเก็บได้เสร็จขอความพร้อมของคณะลูกหลานเจ้าภาพของเฮาเรื่องโดยสังฆทาน